วิดีโอและภาพ จำไม่ได้ คัดเตือนวิดีโอและภาพนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปี ผู้ปกครองควรให้คำชี้แนะและแนะนำด้วยนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ควรดื่มวันเดียวไม่เกิน2 ขวด ครับผม
เอาเตะเร็วๆที่ไม่ช้าจัง เออ แน่นอนเว้ย แน่นอนเว้ย เอารับบอลรับบอลเร็ว แน่นอนเว้ย มาเลยคนละข้างพี่มาพี่อยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้มา โอเค โอเคโอเคมา ว่าเร่งจ่ายกันหน่อยที่จ่ายบอลกันหน่อยที่
อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงส่งด้วย
มาเร่งกันไว้กันไว้กันไว้ไม่ต้องเข้า เร่งไม่ต้องเข้าที่เร่งไม่ต้องเข้าที่กระจายมาใจมา มาไม่ฟาวไม่ฟาว เอาฟาวโอเคฟาวก็ได้เอา
เหลืองเหลือง
ว่าเร่งฟาวอะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครอยู่ฝั่งไหนเตะเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวปัดไฟเข้าเลยนี่ปัดก้อยเลยเนี่ย
โอเคโอเค
ไหนของเราอยู่ใครที่อยู่ฝั่งนู้นยกมือโชว์เดี๋ยวจะส่งให้
โอเค โอเค
โอเค รอส่งอย่างเดียว ปัดเข้าเลยนะ เร็ว ยกมือยกมือรอ
<laughs> ทำไมไม่จับอ่ะ ยิงเบาๆเองทำไมไม่จับเอาไหมอะไรเอาไหม เอาเคลียร์เลยเอาไหมเอาไหม มีกูอาชีพมีกูไม่อาชีพอ่ะเอาแก้ตัวไหมแก้ตัวไหม อย่าเพิ่งท้อดิ
ฝั่งไหนฝั่งไหนนำ อ๋อฝั่งนี้นำเหรอเปลี่ยนข้างนะผมขออยู่ฝั่งนี้
ไม่พี่อยู่ฝั่งนู้นแหละถูกแล้วมาผมอยู่ฝั่งนี้เอง
เหรอ
เรือเรง
ถ่ายแต่รูป
จ่ายไปอะไรมาจ่ายวะ เอามาจ่ายให้ลุงเพื่อเรง <laughs> มานี่แรงมานี่เฮ้ยมึงเตะหันหน้าไปทางไหนมึงเตะไปทางนั้นเลยวะ ทำไมหันหน้าไปทางไหนเตะไปทางนั้นก็เตะดูคนหน่อยดิ มันต้องถอดเสื้อนะนี่ตามหลัก มาเร่งมาเร่งเร่งมานี่เร่ง เร่ง มาเร่งมามาเร่งมาเร่งมาเร่งมาเร็วเร่งมามาวะมาวะ มาให้ลุงให้ลุง เรียบร้อย โอ้เอามันใจลุงวะ อันนี้ศูนย์หน้าทำไมมาอยู่ประตู หาปล่อยลุงฝั่งไหนเองฝั่งไหน มาว่าอะไร พอแล้วหมดแล้วอะไรหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ โหเหนื่อยเว้ย ครับ
ครับ
วันนี้มาเจอท่านอาจารย์
อาจารย์โตรบบินสุรินทร์ครับผม ครับอยู่ที่ราชภัฏสุรินทร์นะครับ
ราชภัฏสุรินทร์วันนี้จะมาบินที่บ้าน
ครับ บ้านใจดีครับ
ใจดีครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับคุณเล็กลูกบินประเทศไทย
สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอยู่ที่กู่ขันศรีสะเกษครับ เดี๋ยวเราจะ
บ้าน
บ้านใจดีครับ เดี๋ยวเราจะไปชมว่าพวกเราจะ ทำอะไรกัน
วันนี้มา ดู ร่มบิน
นี่ก็นักบินพร้อมแล้วครับร่มพร้อมเครื่องพร้อม เดี๋ยวให้อาจารย์ขึ้นก่อนครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นก่อน ร่มจานอยู่ไหน
น้องๆครับรุ่นน้องครับ บ้านเจดีครับช่วยยกประตูออกครับให้นักบินได้บินแบบปลอดภัย ครับ เดี๋ยวคุณหนุ่มก็ จะขึ้นกับพวกเราไปด้วยไปชมบรรยากาศบ้านเจดีครับ นี่พี่ผู้ใหญ่เคาะครับวันนี้มา เต็มที่ครับหลังจากเสร็จงานศพไปแล้วครับ งานแต่งต่อด้วยงานศพครับงานศพเสร็จด้วยงานแต่งครับ มีแค่นี้แหละครับชีวิตมนุษย์เรา นี่เป็นรุ่นพี่ผมครับ เรียน ศิษย์เก่าบ้านเจดีครับวาดรูปเก่งมากสมัยก่อนวาดรูปต้นไม้ครับมีเปลือกไม้ด้วย
เดี๋ยวผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ
พี่ผู้ใหญ่ก็วาดรูปได้ที่หนึ่งของตำบลใจดีครับ แต่แกหมุนทำไมไม่รู้ครับ <laughs> เอาสารวัตรลี่มาควบคุมการบินแล้ว นี่อาจารย์ว่า ก็พร้อมแล้วนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่ราชภัฏสุรินทร์ครับวันนี้มาเจอกันที่บ้านเจดีครับ ครับ โอเค เร็วมากเร็วมาก ตรงนี้แหละครับ ช่วยกลางเลยชุบ อาจารย์แกนอนมากเลยแกถ่ายของแกเองหมดเลย มาเล็กมืดแล้ว อาจารย์ครับจากราชภัฏสุรินทร์ครับมาบินที่บ้านเจดีครับ ขอให้ปลอดภัยครับอาจารย์ครับ ลมไม่มีแล้วครับ ลมแม็กครับเอ็ม น้องเร็วเร็วเร็ว ไป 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 ไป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  ไป ได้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 เมื่อกี้ได้อาจารย์ได้ เล็กจับหน้าอาจารย์เลย ไป ไปไป สุดยอดครับอาจารย์ โอเคฉลาดมากครับแกบิน สุดยอด สุดยอดครับลูกพี่ครับ ขอบคุณครับ น้องเล็กครับรูปบินประเทศไทย อาจารย์อยู่ข้างบนแล้วครับ
ตบมือหน่อยแล้วเด็กๆ เอ๊
ชั่วโมงครับ ตอนนี้6:45เราขึ้นประมาณ5:00 นิดๆ5:40 5:40กว่าๆที่เราขึ้น ตั้งแต่ตอนแรกเลย5:40 42 43อันนี้เราลง6:45ครับ ชั่วโมงหนึ่ง
อันนี้มันเป็นกีฬาของคนบ้าระห่ำนะครับเนี่ย
ครับคนดีก็ไม่ทำกันหรอกครับ
ครับคนดีๆ
คนบ้าเท่านั้นที่ทำได้
คนบ้าใช่ไหม
คนดีก็
คนดีๆก็ไม่ค่อยบินกันครับ
คนบ้าเท่านั้นที่ทำได้
คนบ้าใช่ไหม
เนี่ยต้องคนบ้าระห่ำบ้าบอบ้ามุทะลุ สารพัดบ้าอยู่นี่หมดเลยครับบ้าบอทำไปได้ยังไง
เดี๋ยว
ครับ
ตั้งแต่คลิปลงบนถนนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้สุดยอด
สุดๆ
อยากจะบอกว่า
ไฟบินกลางคืน
วันนี้มันสุดยอดมากแล้วก็อากาศเนียนนะครับที่
ศูนย์ลมเป็นศูนย์
นี่ครับ ขุขันธ์บ้านใจดี
บ้านใจดี
แล้วเราไปติดตามชมคลิปกัน
อาจารย์ค่ะอาจารย์
โอเคครับเจอกันในคลิปครับช่องExtreme Thailand แล้วก็ชินจู ช่องอะไรนะฮะ
ชินโจ
เฮฮาปี
Extreme Thailand
มอเตอร์คอร์ส ก็จะโดนบินอีกเร็วๆนี้ครับเพราะว่า
โอเคครับ
บินอีกแล้วเขาเตือนมาแล้วจะบินอีกแล้วครับเพราะว่าเด็กแสดงครับเขามา
เดี๋ยว เย็นนี้เราไปคุยกันว่าทำไมถึงบินเผื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
นี่ครับ
โอเคครับ
ทำไมถึงบินเพราะอะไรนะทำไมถึงบิน
ครับผม
ทำไมถึงบินกลางคืน
บ้า
ไม่ต้องแลกเปลี่ยนอะไรเพราะอะไรนะครับ
เพราะอะไรนะ
บ้า
เพราะอะไรนะ
บ้าบ้า บ้า